สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สำนักถังมีเจ้าสำนักถังถังโอเหรนเป็นผู้นำนอกจากนี้ ยังมีพรหมยุทธ์หน้ายิ้มหูจี้ และสมาชิกอีก 6 คนของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ เอ็นซือไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยง ไม่ทราบเหตุผลที่เขาไม่อยู่ด้วย ตัวแทนของโรงเรียนสัตว์ประหลาดคือราชามังกรภูเขาหลงเย่ถังเหรนนั่งอยู่ที่นั่งแรกทางด้านซ้ายของจักรพรรดิใต้เทียนหลิง องค์รัชทายาทใต้เย่หยานนั่งตรงข้ามเขา ในอาณาจักรชิงหลัวด้านซ้ายมือคือ ด้านแห่งเกียรติยศ การที่ถังเหรินนั่งที่นี่หมายความว่าสถานะของเขาสูงกว่าองค์รัชทายาทเสียอีกความจริงใจของจักรวรรดิเห็นได้ชัดจากความเคารพที่พวกเขามีต่อถังโอเหรนใต้เทียนหลิงไม่ได้พยายามที่จะวางถังโอเหรนลงอีกต่อไป เหมือนตอนที่เขาเพิ่งมาถึง เขายังคงยกแก้วอวยพรให้ถังโอเหรนเขาดื่มและพูดคุยกับถังโอเหรนพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม และสมาชิกคนอื่นๆของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ท่านเจ้าสำนักถังมาดื่มอวยพรกันเถอะ ภาพเงาสูงและเทอะทะของหลงเย่ปรากฏต่อหน้าถังโอเหรนถังโอเหรนยกแก้วขึ้นและยืนขึ้น พี่ชายหลง ท่านสุภาพมากเกินไปแล้วหลงเย่พูด ข้าไม่คิดว่าเราจะได้พบกัน ถ้าเราไม่ได้ต่อสู้กันในอนาคต เจ้าเป็นเป้าหมายที่ข้าตั้งเป้าไว้เสมอ ถังเหรียญชำเลืองมองเขาและพูดว่า พี่ชายหลง ท่านอยู่ในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์แล้วใช่ไหม หลงเย่พยักหน้าถังเหรียญกล่าวว่าข้าจะกลับไปในอีกไม่กี่วันก่อนที่ข้าจะไป ข้าหวังว่าจะสามารถประลองยุทธกับผู้อาวุโสในอาณาจักรชิงหลัวได้ ข้าได้เชิญผู้อาวุโสเฮิงเจิ้งหยางมาประลองในหุ่นจักรกลแล้ว และข้ายังได้เชิญผู้อาวุโสชูเทียนเกอให้ต่อสู้ด้วยอาวุธ ถ้าพี่ชายหลงสนใจทำไมเราไม่ประลองฝีมือกันล่ะ ดวงตาของหลงเย่เป็นประกายพูดขึ้นว่าแน่นอน นั่นเป็นสิ่งที่ข้าหวัง การต่อสู้ในศึกห้าเทพมีประโยชน์อย่างมากต่อถังโอเหรน ตัวเขาเองไม่คาดคิดมาก่อนว่า เขาจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้ความกดดันอย่างหนัก ในการต่อสู้กับเสาหลักของจักรวรรดิเหิงเจิ้งหยาง และการต่อสู้กับซูเทียนเก๋อ เขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้จนพอใจ เขาต้องการที่จะต่อสู้กับพวกเขาอีกครั้ง ก่อนที่จะจากไป เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับผลประโยชน์ของเขา และเพื่อสัมผัสกับการพัฒนาของตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น หากเขาไม่มีเวทีการต่อสู้ในศึกห้าเทพ คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหาวิญญาจารย์อย่างพวกเขามาท้าทาย แต่ทว่าตอนนี้เขามีโอกาสนี้ และสามารถติดต่อกับพวกเขาได้โดยตรง เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไม่ยอมปล่อยมันไป ด้วยการเพิ่มหลงเย่ผลกระทบจะยิ่งใหญ่ขึ้นหลงเย่อยู่ในอันดับของราชทินนามพรหมยุทธ์แล้ว ในแง่ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชามังกรภูเขาของเขานั้น เหนือกว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงของเอนซือในคนรุ่นใหม่ของอาณาจักรชิงหลัว เขาเป็นคนที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เมื่อเขาต่อสู้กับหลงเย่ในตอนนั้นถังเหรินอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลในที่สุด เขาก็สามารถเอาชนะหลงเย่ได้ด้วยความช่วยเหลือของกูเย่นา แม้ว่าเขาจะแตกต่างจากเมื่อก่อนอยู่แล้วแต่หลงเย่ก็เช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะจากไป เขาจะมีการประลอง3ครั้งด้วยวิธีนี้ เขาสามารถฝึกฝนอย่างสันโดษไปจนถึงสหพันธ์ตัวหลัว เขาเชื่อว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมที่จะได้รับ ในขณะนี้ เทคนิครับโดยกำเนิดของสำนักกายาโดยกำเนิดของถังโอเหรนเสร็จสมบูรณ์แล้วและฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาก็ดีขึ้นเช่นกัน เขายังได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และเปิดใช้งานเขตแดนมังกรทองโลหิตของชุดก่อต่อสู้ระดับ3คำของเขา เมื่อเทียบกับตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรก เขาดูเหมือนเป็นคนละคนไปเลย ก่อนหน้านี้เขาสามารถต่อสู้กับราชทินนามพรหมยุทธ์ได้ โดยอาศัยความสามารถที่หลากหลายของเขาเท่านั้น ตอนนี้เขาสามารถเอาชนะยอดฝีมือระดับอัครพรหมยุทธ์ได้แล้วอย่างน้อยที่สุด เขาก็มีโอกาสที่จะต่อสู้กับพวกเขา ที่สำคัญกว่านั้นฐานการฝึกฝนของเขายังอยู่ที่ระดับ8วงแหวน เมื่อเขาอยู่ในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ เขาจะมีโอกาสอีกครั้งที่จะพัฒนาอย่างมาก ถังเหรินได้วางแผนสำหรับการเดินทางกลับแล้ว เขาจะมุ่งในการฝึกซ้อมในขณะที่อยู่ในทะเล เขาพัฒนาตัวเองด้วยการอดทนต่อแรงกดดันดังนั้น วิธีเดียวกันนี้สามารถใช้กับสหายของเขาได้ และเขาจะเป็นแรงกดดันที่พวกเขาจะต้องทน การเดินทางกลับจะใช้เวลา 2-3 เดือนนั่น ก็เพียงพอแล้ว แน่นอน เขาไม่เคยบอกเพื่อนของเขาเกี่ยวกับข่าวดีนี้ เขาไม่ต้องการที่จะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของพวกเขาในปัจจุบัน หลงเย่และถังโอเหรนดื่มจนหมดแก้วของพวกเขา ทุกคนดื่มไป3แก้วและเมื่อถังโอเหรนคิดว่างานเลี้ยงคืนนี้จะจบลงใต้ยุนเอ๋อก็ลุกขึ้นยืน เธอนั่งตรงข้ามที่นั่งของเขา และสายตาของเธอไม่เคยละจากเขาเลย ถังโอเหรนรู้สึกว่าเธอถูกจ้องมองตลอดเวลา จริงๆ การจ้องมองของเธอร้อนแรงราวกับว่ามีเปลวไฟเผาไหม้ร่างกายของเขา มันทำให้ถังเหรินมีความรู้สึกที่ยากจะบรรยายดังนั้น เมื่อไต้หยุนเอ๋อเคลื่อนไหว เขาก็รู้สึกได้ทันที เขาจ้องมองเธอ โดยสัญชาตญาณ พี่สาม ข้าขอแสดงความยินดีด้วย ข้าขอเลี้ยงท่านหนึ่งจอก การต่อสู้ในศึกห้าเทพนี้ ข้ายินดีกับท่านจริงๆ ไต้หยุนเอ๋อเดินไปพร้อมกับแก้วสองแก้วในมือของเธอ เธอให้แก้วหนึ่งแก่ถังเหรินในขณะที่เธอเก็บอีกแก้วหนึ่งไว้ วันนี้เธอสวมชุดพระราชวัง ผมยาวของเธอถูกหวีอย่างเรียบร้อย คอที่ขาวของเธอนั้นดูนิ่มนวล รูปลักษณ์ที่สง่างามของเธอทำให้เธอดูเป็นคนละคน ถังเหรินยิ้มได้พูดขึ้นว่า ขอบคุณองค์หญิง ไต้หยุนเอ๋อมองเขาด้วยความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ ข้าเรียกเจ้าว่าพี่สาม แต่เจ้าก็ยังเรียกข้าว่าองค์หญิง เกลียดข้าขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถึงเจ้าจะไม่ชอบข้าแบบนั้นอย่างน้อย เราก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้งั้นเหรอ ข้าขอโทษหยุนเอ๋อ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าหมายถึง ข้าแค่ถังเหรินไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับกองทัพอันยิ่งใหญ่ หรือการต่อสู้ในศึกห้าเทพ แต่ในตอนนี้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อย เขารู้สึกผิดเล็กน้อย กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไต้หยวนเอ๋อ เธอดีต่อเขาเสมอมา และทำให้ความรักของเธอชัดเจนตั้งแต่แรกพบ เด็กสาวผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นองค์หญิงผู้เป็นที่รักยิ่งของจักรพรรดิด้วย เธอมีความภาคภูมิใจอย่างแน่นอน แต่ทว่าเธอถูกถังเหรินปฏิเสธมาแล้วสองครั้ง ครั้งที่สองเกิดขึ้นภายในพระราชวังแห่งนี้ เขาสามารถจินตนาการถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเธอเท่านั้น ถังเหรินมองไปที่ดวงตาที่โตและสวยงามของไต้หยุนเอ๋อและรู้สึกสูญเสียอย่างแท้จริง เอาละข้าอยากจะให้เจ้าเต็มใจที่จะเรียกข้าว่าหยุนเอ๋อพี่สาม เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกหลังจากจากลาในวันนี้ ข้าจะอวยพรให้เจ้าเดินเรือได้อย่างราบรื่นและโชคดี เมื่อเธอพูดเช่นนี้ เธอก็ยกแก้วขึ้น เมื่อถังเหรินเห็นว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะพูดมาก เขาก็รู้สึกผ่อนคลายทันทีในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่ร้อนแรงขององค์รัชทายาทไต้เย่หยานที่อยู่ใกล้เคียง สายตาของเขาไม่เป็นมิตรเลย เขาเข้าใจความรู้สึกของไต้เย่หยานอย่างสมบูรณ์ ถ้าน้องสาวของเขาถูกคนอื่นปฏิเสธแบบนั้น เขาคงปิดปากคนคนนั้นไปนานแล้วนอกจากนี้ มันไม่ได้เหมือนกับว่าไต้เย่หยานไม่ต้องการตีเขาแต่เพียงว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ พวกเขากระดกไวน์ในแก้วรวดเดียว ไต้หยวนเอ๋อไม่ได้พูดอะไรมาก เธอโค้งคำนับถังโอเรนเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากใช้คำพูดกับถังโอเรนเสร็จแล้ว เธอก็กลับไปนั่งอย่างอ่อนโยนและสง่างาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสายตาของเธอไม่ได้จับจ้องไปที่ถังโอเรนอีกเลย ดูเหมือนว่าแก้วไวน์จะยุติทุกอย่างระหว่างพวกเขา และยุติทุกสิ่งในอดีต ถังโอเรนรู้สึกอารมณ์เสียเล็กน้อย แต่เขาก็ผ่อนคลายเช่นกัน ในใจเขาปรารถนาให้องค์หญิงมีความสุข ใต้เทียนหลิงดูเหมือนจะมีกำลังใจสูงในคืนนี้ ในช่วงท้ายของงานเลี้ยงจักรพรรดิประสบปัญหาในการยืนให้ตรง ท่านเจ้าสำนักถังมาจบงานเลี้ยงด้วยสิ่งนี้กันเถอะ ข้าขอโทษสำหรับการต้อนรับที่ไม่ดี เขาถอนหายใจ ข้าหวังว่าท่านจะอยู่ในจักรวรรดิชิงหลัวจริงๆ ท่านเจ้าสำนักถัง หลังจากถอนหายใจติดต่อกันไม่กี่ครั้ง องค์รัชทายาทไต้เย่หยานรีบพาพ่อที่เมาอย่างเห็นได้ชัดของเขาออกมา งานเลี้ยงจบลงด้วยความประทับใจ พรหมยุทธ์หน้ายิ้มมาที่ด้านข้างของถังเหรินเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า ท่านเจ้าสำนักดูเหมือนว่าท่านจะกลับไปที่สหพันธ์โต้หลัวพร้อมกับความสำเร็จของท่าน พวกเรากลับกันดีกว่า ถังเหรินพยักหน้า พวกเขายืนขึ้นมึนเมาจากการดื่มทั้งหมด พวกเขาออกไปนอกประตูพระราชวัง สายลมหนาวพัดโชยใบหน้าของพวกเขาอย่างมีความสุข รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังเหริน เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และดวงตาของเขาเป็นประกายเหมือนดวงดาวที่สะท้อนอยู่ในนั้น รถของสำนักถังกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างนอกแล้ว ถังเหรินและหูจี้เข้าไปในรถคันหนึ่งในขณะที่สหายของพวกเขาแบ่งออกเป็นสองคน รถวิญญาณของสำนักถังขับออกจากพระราชวังอย่างช้าๆ และมุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่ของสำนักถัง ข้างนอกค่อนข้างที่จะมืดแล้ว และร้านค้ามากมายบนถนนก็ปิด มีระยะห่างระหว่างวังและสำนักงานใหญ่ของสำนักถังด้วย ยานพาหนะไม่กี่คันและคนเดินเท้าบนถนนจำนวนน้อย พวกเขาค่อยๆเพิ่มความเร็วในขณะที่รถแล่นไป ถังเหรินและพรหมยุทธ์หน้ายิ้มหลับตา และพักผ่อนในรถของพวกเขา ด้วยสภาพร่างกายของพวกเขาแอลกอฮอล์จะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขามากนัก รถของถังเหรินอยู่ด้านหน้า เมื่อผ่านทางแยก สัญญาณไฟจราจรก็เปลี่ยนสีทันที และรถสองคันที่ตามหลังมา ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหยุด รถของถังเหรินที่อยู่ด้านหน้า สามารถเร่งความเร็วให้พ้นสัญญาณไฟจราจร และขับห่างออกไปจากรถสองคันที่อยู่ข้างหลัง เมื่อรถคันแรกอยู่ห่างจากรถสองคันที่อยู่ด้านหลังมากกว่า 300 เมตรจู่ๆมันก็เริ่มสั่นสะเทือน ไม่มีการเตือนล่วงหน้า มีเสียงระเบิดดังขึ้น ไฟสีแดงอันทรงพลังล้อมรอบรถคันแรกทันที ด้วยเสียงระเบิดทรงกลมแสงสีแดงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากเสียงดัง อาคารขนาดใหญ่หลายแห่งในบริเวณนั้นเริ่มพังทลาย คลื่นกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวได้ทำลายกระจกทั้งหมดภายในไม่กี่ร้อยเมตร เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งเมือง เสียงไซเรนอึกกระทึกดังขึ้นทันที ก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นท้องฟ้ากลายเป็นสีเทา และมีแสงสีแดงสาดส่องลงมา สีเทากระจายไปทั่วแผ่นดินดูเหมือนว่าเสียงทั้งหมดจะถูกทำให้เงียบโดยสีเทา เสียงที่รุนแรงของการระเบิดไม่สามารถเดินทางได้ไกลออกไป มันถูกปิดกั้นด้วยสีเทา เมื่อมันแพร่ออกไปโลกทั้งใบก็กลายเป็นสีเทา แผ่นดินสั่นสะเทือนและดินก็พลิกกลับ ร่างที่คดเคี้ยวเริ่มงอกออกมาจากพื้น และเซไปทุกทิศทุกทาง พวกมันเป็นโครงกระดูกนับไม่ถ้วน มันเหมือนปีศาจที่เดินได้และสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกประหลาด พวกมันถูกปกคลุมด้วยสีเทาทั้งหมด ภายในไม่กี่นาทีเมืองชิงหลัว ที่ดูเฟื่องฟูดูเหมือนจะกลายเป็นเมืองแห่งความตาย แม้แต่ลูกไฟที่ปะทุจากการระเบิดก็ยังถูกย้อมให้เป็นสีเดียวกัน หลังจากที่สัมผัสกับสีเทา เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวในพริบตาต่อมา รถสองคันที่อยู่ด้านหลังถูกฝูงสัตว์ประหลาดสีเทารุมล้อมทันที พวกเขาเกือบจะกลืนกินด้านหน้า สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเหล่านั้นแยกออกไปด้านข้าง มีการสร้างทางเดินภายในแถวของพวกเขา ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ปลายทางเดิน เดินช้าๆไปยังจุดที่มีการระเบิดของรถยนต์คันแรก ดูเหมือนเขาจะเคลื่อนไหวไม่เร็วนัก แต่เขามีจังหวะในการก้าวเดิน ในพริบตาเขาก็มาถึงแล้ว เขาสวมชุดเกราะสีเทา ซึ่งคลุมด้วยเสื้อคลุมสีเทา ชุดเกราะของเขาโปร่งแสงและแวววาว เมื่อหักเหแสงเป็นสีแปลกๆ เขามีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและสวยงามเป็นพิเศษ ผมยาวสีดำของเขาปลิวไสวไปด้านหลัง ซึ่งตรงกันข้ามกับใบหน้าที่ขาวราวกับหิมะของเขาอย่างสิ้นเชิง ไม่มีสีของเลือด มันทำให้รูปลักษณ์ที่ห้าวหาญของเขาดูน่ากลัวเล็กน้อย เขาถือดาบไม้กางเขนยาวชุดเดียวกับชุดเกราะของเขา ดาบไม้กางเขนนี้มีสีเทาและโปร่งแสงเช่นกัน มีแม้กระทั่งแสงสีเทาจางๆ ชุดเกราะของเขาไม่มีหมวก สิ่งเดียวที่อยู่บนหัวของเขาคือคริสตัลสีเทา คริสตัลเป็นรูปเพชรที่มีมิติจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งสะท้อนแสงในมุมต่างๆ ไม่ว่าใครจะมองเขาอย่างไร เขาก็ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เขาดูเหมือนเทพแห่งความตายที่มาจากยมโลกมากกว่า เขาดึงดาบเรียวยาวสีเทาของเขาออกไปในอากาศเบาๆ และบอลแห่งไฟ ก่อนที่เขาจะแยกออกเป็นสองส่วน คิ้วสวยเลิกขึ้นขณะที่เขาถอนหายใจเบาๆพูดขึ้นว่า ออกมา ยมโลกมรณะ รายนั้นเปลวไฟสีเทาก็ปะทุออกมาจากร่างของเขา สิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกประหลาดทั้งหมดถูกจุดไฟในทันที และโลกที่ไร้สีทั้งใบก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งโรคอื่น เจ้ายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ พรหมยุทธ์ราชาแห่งยมโลก ฮารัวซา เสียงทุ้มลึกของพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม หลังจากนั้นไม่นาน ร่างสีทองขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากลูกไฟในพริบตา ร่างนั้นเพิ่มความสูงเป็น100 เมตร มันยื่นออกมาจากท้องอันใหญ่โตและทั้งตัวก็เปล่งประกายด้วยแสงสีทอง มันเป็นกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ ฮาโรซาพูดอย่างแห้งๆว่า ผู้น้อยเช่นเจ้ากล้าดีอย่างไร ที่พูดถึงชื่อที่โด่งดังของข้า ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ เขาก็กวัดแกว่งดาบเรียวเล็กในมือไปที่พรหมยุทธ์หน้ายิ้มหูจี้ เปลวไฟสีเทาแข็งตัวก่อตัวเป็นแสงดาบที่ไปถึงหูจี้ทันที ใบมีดไม่ใหญ่เป็นพิเศษแท้จริงแล้ว เมื่อเทียบกับร่างกายสูงใหญ่100 เมตรของหูจี้แล้ว มันไม่ได้มีอะไรเลยถึงอย่างนั้นหูจี้ก็ไม่กล้าที่จะทนต่อการโจมตีโดยตรง เขาพุ่งกลับไปด้วยความเร็วสูงและสีหน้าของเขามืดลง หูจี้ประสานฝ่ามือของเขาผลักท้องอันใหญ่โตของเขาออก และดาบแสงสีเทาก็หายไปโดยไม่มีเสียงแต่ทว่าร่างกายของหูจี้ถูกปกคลุมด้วยชั้นสีเทา สีหน้าของเขาซีดลงราวกับเขาเห็นผี และเขาก็ถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว เขาใช้ท้องทองคำที่ทรงพลังที่สุดของเขาเพื่อป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้แล้วแต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาปะทะกัน เขารู้สึกว่าพลังชีวิตของเขารั่วไหลออกมาจากตัวเขาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เดาแบบอนุรักษ์นิยม ชีวิตของเขาจะต้องสั้นลงอย่างน้อย2 ปี ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเสียนี่กระไร คนที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างแท้จริงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าเรียกเขาว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดพรหมยุทธ์ราชายมโลกฮารัวซาเป็นวิทยาจารย์ชั้นยอด เขามีชื่อเสียงก่อนที่พรหมยุทธ์ค้ำฟ้าหยุนหมิงจะมีชื่อเสียง เมื่อถึงเวลาที่หยุนหมิงสร้างชื่อให้กับตัวเองพรหมยุทธ์ราชายมโลกคนนี้ก็หายไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขตแดนมรณะใต้พิภพของเขา หูจี้คงจำเขาไม่ได้ ด้วยอายุของหูจี้ เขาเคยได้ยินแต่ตำนานเกี่ยวกับบุคคลนี้ เมื่อฮารัวซาบอกว่าหูจี้เป็นผู้น้อย เขาก็พูดไม่ผิด ในแง่ของความอาวุโสฮารัวซาอายุมากกว่าหูจี้ รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นชายในวัย 30 แต่ตอนนี้เขามีอายุอย่างน้อย 170 ปี เขาเป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าแท้ๆ พรหมยุทธ์ยมโลกฮารัวซา ตามตำนานเกิดในเมืองเล็กๆในสหพันธ์โต้หลัว กล่าวกันว่าตั้งแต่แรกเกิด เขาเปิดเปื้อนด้วยมลทินอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิด เขามีผิวที่ขาวราวกับหิมะ ไม่มีสีเลือด ดวงตาของเขายังเป็นสีเทา รูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดของเขาทำให้สมาชิกในครอบครัวตกใจ เขาถูกทิ้งไม่นานหลังจากเกิด แต่ทว่า พลังชีวิตของฮารัวซานั้นดื้อรั้นมาก เขาได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น และถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เนื่องจากรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดของเขา เขาจึงยังคงถูกปฏิเสธอย่างมากจากคนอื่นๆ โชคดีที่เขามีคุณสมบัติที่สวยงามมาก นอกจากผิวและสีตาของเขาแล้ว ก็ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเขา เขาใช้เวลา 6 ปีที่โดดเดี่ยวในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยไม่ต้องมีพิธีใดๆ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็ตื่นขึ้นเอง วันที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาตื่นขึ้นถูกกำหนดไว้แล้วว่า เขาจะนำหายนะมาสู่โลก เมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาปรากฏขึ้น เขาก็ได้ปลูกเขตแดนเช่นกัน มันคือเขตแดนมรณะใต้พิภพแห่งนี้ ซึ่งปรากฏต่อหน้าพรหมยุทธ์หน้ายิ้มในขณะนี้ เมื่อเขตแดนของเขาปรากฏตัวครั้งแรก มันไม่ได้ทรงพลังแต่ทว่า นักรบโครงกระดูก 12 คนก็ปรากฏตัวอยู่ข้างๆ โครงกระดูกทั้ง 12 คนเข้าสู่ความบ้าคลั่งและเริ่มฆ่าผู้คน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้งหมดถูกสังหารหมู่ เด็กๆและอาจารย์ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากลายเป็นเครื่องบูชาชุดแรกสำหรับเขตแดนมรณะของเขา เนื้อและเลือดของพวกเขาถูกกลืนกินโดยเขตแดนมรณะใต้พิภพของเขาและถูกเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งของฮารัวซา มันทำให้เขาสามารถสร้างพลังวิญญาณสูงสุดโดยกำเนิดของเขาได้อย่างสมบูรณ์ ในตอนนั้นเองฮารัวซาเองก็ตกตะลึง เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าหลังจากนั้น เขาก็รู้สึกถึงหมอกพลังที่น่าเหลือเชื่อฮารัวซาเติบโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาไม่ใช่คนร่าเริง เมื่อเขาเห็นผู้คนที่ดูถูกเหยียดหยามเขาและปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่เคารพ หัวใจที่อ่อนโยนของเขาก็เต็มไปด้วยความสุขที่บิดเบี้ยว ดังนั้นเขาจึงออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนนั้นเขายังเด็กและเขาไม่กลัวอะไรเลยอันที่จริง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความกลัวคืออะไร เขาหวังเพียงว่าความสุขที่เขารู้สึกในหัวใจของเขาจะเข้มข้นขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ